ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ข้าพเจ้า ว่าที่ร้อยตรีหญิง เดือนเพ็ญแพงศรี ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านโนนงามวิทยา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตสอง ประวัติส่วนตัว ว่าที่ร้อยตรีหญิง เดือนเพ็ญแพงศรี เกิดวันศุกร์ที่ห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี สิบ เดือน ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่สี่ ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านดงบัง อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนธรรมวรวิทยา อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ประวัติการทำงาน ข้าพเจ้า ว่าที่ร้อยตรีหญิงเดือนเพ็ญแผงศรี เข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านโนนงามวิทยา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านโนนงามวิทยา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตสอง งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันและวันหยุดราชการ ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่แนะแนว เจ้าของโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เจ้าของโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เจ้าของโครงการกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ ปฏิบัติหน้าที่ตามงานที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของทางศาสนา เกรงกลัวต่อบาป ไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวง มีความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร ชุมชน อย่างต่อเนื่อง ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น อดทน และรับผิดชอบต่องาน ให้เกิดความคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ มีความรัก ศรัทธา ในอาชีพครู มีความขยันหมั่นเพียร ในการถ่ายทอดวิชา โดยไม่ปิดบัง ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ รักลูกศิษย์ทุกคน ด้วยความเสมอภาค รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความตั้งใจ เพื่อให้เกิดผลดีต่อองค์กร และพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยการทำบุญอยู่เป็นประจำ เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรม และนำหลักคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวัน อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ โดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในการจัดการเรียนการสอนในกระบวนวิชาทุกวิชา ข้าพเจ้า ประพฤติตนตามหลักนิติธรรม กระทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ไม่เคยถูกลงโทษทางอาญา ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ไม่เคยประพฤติตนให้เสื่อมเสียแก่ทางราชการ ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางด้านการเมือง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม โดยเข้าร่วมการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา กิจกรรมวันครู กิจกรรมวันแม่ รวมทั้งกิจกรรมปลูกต้นไม้ รักษาสภาพแวดล้อม การปรับปรุงภูมิทัศน์ ด้านกายภาพ สถานที่ เป็นต้น ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการดำรงชีวิตตามอัตภาพ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามกระแสนิยม ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุด ละเว้นอบายมุข ไม่เสพสิ่งเสพติดให้โทษ พร้อมเฝ้าระวังปลูกฝังผู้เรียน ให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลาย โดยผ่านการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรม ร่วมเดินรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เข้าร่วมปฏิญาณตนจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดให้โทษ ให้ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ แก่ผู้เรียนและชุมชนได้ทราบอย่างต่อเนื่อง ด้วยความบริสุทธิ์ไม่บิดเบือนความจริง อันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ มีความประหยัดอดออม ใช้จ่ายอย่างประหยัด ปลูกฝังค่านิยมอันดีงาม ในด้านความพอเพียงต่อลูกศิษย์ทุกคน เช่น การประหยัดน้ำ การประหยัดไฟ โดยการปิดน้ำทุกครั้งเมื่อใช้เสร็จแล้ว ปิดไฟทุกดวงเมื่อไม่ใช้แล้ว เป็นต้น ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ให้เกียรติและยกย่องเพื่อนร่วมวิชาชีพ แสดงตนเป็นครูด้วยความภาคภูมิใจ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้พัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมอบรมสัมมนาวิชาการ เข้าร่วมศึกษาดูงานในสถานที่ต่างๆ เข้าสืบค้นข้อมูลและอบรมออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต มีบทบาทเป็นผู้นำทางวงการวิชาชีพในระดับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ข้าพเจ้าได้รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพเสมอ เช่น เข้าร่วม กิจกรรมวันครูแห่งชาติ ในวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ร่วมงานเกษียณอายุราชการครู ข้าราชการผู้เกษียณอายุราชการอยู่เป็นประจำ แสดงความยินดีต่อเพื่อนร่วมงานที่ได้รับรางวัล ด้วยความชื่นชมและจริงใจ เสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม อย่างต่อเนื่อง สนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เพื่อสานความสัมพันธ์ ระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริม แสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน และไม่หวังสิ่งตอบแทน มีการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรม สภาพห้องเรียน และแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสภาพของผู้เรียน อย่างเต็มความสามารถ เปิดโอกาส ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติ จนเกิดความรู้อย่างถาวร เอาใจใส่ช่วยเหลือ ดูแลผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน มีการออกเยี่ยมบ้าน สร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และเพื่อนำข้อมูลที่ได้นั้น กลับมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ในการออกแบบการจัดการเรียนการสอนต่อไป ข้าพเจ้ามีความสนใจในการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม แสวงหาความรู้ตามช่องทางต่างๆเสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวม เช่น ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ สมทบทุนทรัพย์ แรงกาย แรงใจ ตามกำลังที่มี และตามโอกาสที่เหมาะสมเสมอ ด้านที่สอง ด้านความรู้ ความสามารถ สายงานการสอน ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมสัมมนาทางวิชาการ แสวงหาความรู้ พัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ เหมาะสมกับวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน สายงานการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอน วิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โดยมีผลการสอนดังนี้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและตามสถานศึกษากำหนดไว้ จากโอกาสที่ได้รับ และความพยายามในการเรียนรู้ ตั้งใจในการปฏิบัติงาน จึงทำให้ข้าพเจ้า เกิดความภาคภูมิใจ และมีผลงานดังต่อไปนี้ ผู้เรียนมีความสามารถ ระดับคุณภาพดีมาก ในรายวิชาภาษาไทย ในการสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตสอง วุฒิบัตรเป็นวิทยากรการฝึกอบรม ลูกเสือต้านยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตสอง รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกปะกระดาษ ระดับชั้นปฐมวัย ของศูนย์เครือข่าย เกียรติบัตรกรรมการ ตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัล ครูดีศรีสุวรรณ ประเภทครูสายผู้สอน ในวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกียรติบัตรการเข้าร่วมอบรม เชิงปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน และเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง เกียรติบัตรยกย่อง เป็นผู้มีความสามารถในการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ เอส เอ อาร์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง เกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาคุณภาพอาหารกลางวันในโรงเรียน และการรายงานตามระบบโปรแกรม Thai School Lunch จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง เกียรติบัตรผ่านการอบรมพัฒนาครูผู้สอน และครูผู้ดูแลเด็ก เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ยาเสพติดในเด็กปฐมวัย จังหวัดหนองบัวลำพู จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ให้เป็นตัวแทนครูรับมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในพิธีมอบป้ายศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และเกียรติบัตรสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ในฐานะครูผู้รับผิดชอบโครงการ ข้าพเจ้า ว่าที่ร้อยตรีหญิงเดือนเพ็ญแพงศรี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการพัฒนาคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีแก่ผู้เรียน และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคน ที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ